สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและแน่นอนค่ะการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงค่ะและสำคัญอย่างมากๆนี่เป็นดวงรวมมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปค่ะเหนือสิ่งอื่นใดดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆนั้นไปปรับใช้นะคะข้อนี้คุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะคลิปนี้ค่ะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะค่ะชาวราศีตุลเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมปี 64 นี้นะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะภาพรวมของคุณในช่วงเดือนนี้ชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้มีดวงที่จะได้ย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงคุณจะได้กลับไปทำอะไรเก่าๆที่คุณเคยทำมาแล้วนั่นเองค่ะอาจจะได้นำโปรเจกต์เก่าๆกลับมาปัดฝุ่นทำใหม่หรือจะได้กลับไปทำบริษัทเก่าๆงานเก่าๆที่คุณได้เคยทำมาแล้วนั่นเองนะคะบางท่านอาจจะได้นำอาชีพเก่ากลับมาทำใหม่ในช่วงระยะเวลานี้เพื่อที่ว่าจะได้มีรายได้เสริมหรือว่ารายได้หลักสำหรับบางท่านประคับประคองชีวิตของคุณในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะและมีดวงจะได้พบปะกับผู้คนเก่าๆที่คุณนั้นไม่ได้เจอกันมานานอาจจะเป็นหัวหน้างานเก่าๆเฒ่าแก่เก่าลูกน้องเก่าๆลูกค้าเก่าๆนะคะเหล่านี้ล่ะค่ะจะมีเหตุให้ได้เจออย่างแน่นอนนะคะเดือนนี้หากคุณนั้นต้องการความช่วยเหลือก็ให้นึกถึงบุคคลเหล่านี้ด้วยก็ได้นะคะเดือนนี้ค่ะชาวราศีตุลอยากจะบอกว่าคุณนั้นยุ่งวุ่นวายเอาการนะคะหลายเรื่องคุณจะได้ประสบพบเจอและคุณจะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่าคิดในเรื่องที่ไม่สมควรคิดด้วยในบางครั้งวางแผนงานนี่ยังพอว่าบางครั้งคิดไปเรื่อยเปื่อยคิดล่วงหน้านะคะหรือในช่วงระยะเวลานี้นั้นอยากจะบอกว่าขอให้คุณมีสติให้มากๆดีกว่าค่ะคิดทีละเรื่องนะคะและคุณจะสามารถแก้ไขกับปัญหาได้ในที่สุดและจะแก้ไขได้ดีซะด้วยนะคะเป็นอันว่าปัญหาและอุปสรรคคุณจะสามารถแก้ไขได้และจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะและในช่วงเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะติดต่อเจรจาเรื่องใดๆก็ตามนะคะชาวราศีตุลคุณนั้นมักจะประสบความสำเร็จค่ะขอย้ำว่าให้คุณนั้นมีสติในการใช้ความคิดก็พอนะคะอย่าปล่อยให้ความคิดมาครอบงำให้มีสติในการคิดก็พอนะคะการงานของชาวราศีตุลในช่วงระยะเวลานี้บอกได้เลยค่ะว่าเหนื่อยกับการแก้ไขกับปัญหานะคะมีดวงจะได้แก้ไขงานที่คุณนั้นทำเสร็จไปแล้วอีกต่างหากแต่ว่าคุณจะแก้ไขได้นะคะเหนื่อยหน่อยแต่จะแก้ไขสำเร็จค่ะมีดวงจะได้นำงานเก่าๆกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง และจะได้ช่วยเหลือแก้ไขงานแทนคนอื่น หรือว่าจะได้รับภาระช่วยเหลือทำงานให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม คุณมีเหตุจะได้ช่วยเหลืองานคนอื่นอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงนี้ถึงได้บอกว่างานของคุณนั้นยุ่งวุ่นวาย ให้ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือการใช้คำพูดในการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ หากเจอกับปัญหาให้พูดด้วยสติค่ะ แม้แต่จะสั่งการสั่งงานอะไรก็ตาม หรือมอบหมายงานให้ใครทำ พูดให้ชัดเจน พูดให้เคลียร์นะคะ เพราะว่าคุณมีดวงที่ลูกน้องบริวารจะทำให้งานของคุณนั้นเสียหายค่ะ หลุดตกหล่น เกิดความล่าช้าในงานนะคะ จนคุณนั้นจะต้องเข้าไปแก้ไขกับปัญหาเองจึงจะสำเร็จนั่นเองค่ะ ข้อดีของคุณก็คือว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณนั้นมีคนคอยช่วยเหลือ หากเกิดการติดขัด เกิดมีปัญหาในเรื่องต่างๆ หรือการงานติดขัดนั้น คุณก็ยังมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือไม่ก็ขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้รับความร่วมมือนั่นเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้หากคุณติดขัด คุณมักจะแก้ไขกับปัญหาได้อย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีกัน ชาวราศีตุลขออภัยนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม หากคุณมีสติ คุณจะคิดปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดแก้ไขกับปัญหาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ขอเพียงแค่ว่าอย่าคิดทีละหลายๆเรื่องก็พอค่ะ แต่ว่าบางงานอาจจะต้องแก้ไข 2-3 ครั้งจึงจะสำเร็จนะคะ เพราะว่ามันแก้ไขยากนั่นเองนะ ถึงได้บอกว่าอย่าคิดทีละหลายเรื่อง ให้คิดทีละเรื่องก็พอนะคะ แก้ทีละอย่างคุณจะสำเร็จได้ไวขึ้น เพราะว่าดวงงานของชาวราศีตุลเอาตรงๆนะคะ คุณเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วจริงๆนะคะ แต่ว่าในบางท่านนั้นอาจจะเป็นการค่อยๆดีขึ้น เดือนนี้ใครที่ทำอาชีพอิสระต่างๆนะคะ งานบริการ service เดินทางไปนั่นมานี่ เซลล์นายหน้าอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเกิดการติดขัดอยู่บ้าง และคนที่ขายอาหารขายของกินผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ฟรีแลนซ์ อาชีพที่ทำงานกลางแจ้งเกษตรกรก่อสร้างติดต่อต่อเติมอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ขับวินขับรถแท็กซี่ อาชีพที่เกี่ยวกับการใช้คำพูด คุณจะดูยุ่งวุ่นวายและมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่คุณจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ และรวมไปถึงใครที่ทำงานประจำและรับงานพิเศษเวลาว่างจากงานหลักนะคะ ในช่วงเดือนนี้ถือว่าคุณดีขึ้น มีดวงจะได้ทำงานพิเศษค่ะ ถือว่าดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะ ถึงจะเหนื่อยมากแต่ ถึงจะเหนื่อยมากและยุ่งมาก อยากให้คุณคิดว่าดีกว่าไม่มีงานให้ทำนะคะ แต่ว่าบางท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ทำอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นเงินพิเศษที่เจ้านายให้นอกเหนือจากเงินเดือนประจำก็เป็นไปได้ แต่ไม่มากค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ให้ระมัดระวังสิ่งที่คุณได้ยินหรือว่าได้รับฟังนะคะ มีดวงที่จะมีคนเข้ามาหลอกลวงคุณนั่นเองค่ะ ถึงได้บอกว่าให้ฟังหูไว้หู หรือเขาจะมาพูดชักชวนให้คุณลงทุนบางสิ่งบางอย่าง และให้คุณระมัดระวังเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมสายงานให้ดีๆนะคะ เขาจะมายั่วยุ เขาจะนำสิ่งที่ไม่ดี มาพูดเข้าหูคุณค่ะ พูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง ยุให้คนนั้นเกลียด ยุให้คุณเกลียดคนนั้นไม่ชอบคนนี้คนนี้ว่าคุณนะ ประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วค่ะ ให้คุณมีวิจารณญาณในการรับฟังทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนและเรื่องที่คุณนั้นได้รับรู้มีใครมาเล่ามาพูดอะไรให้ฟังก็อย่าตัดสินใจเชื่อในทันทีที่ได้ยินหรือว่าได้ฟังนะคะ ให้ใช้ประสบการณ์ที่คุณมีค่ะ และสติในการรับฟังและก่อนที่คุณจะตัดสินใจนะคะ เชื่อหรือไม่เชื่อในสิ่งที่คุณรับฟังนั่นเองค่ะเอาละเป็นอันว่าการงานของคุณนั้นเหนื่อยอย่างแน่นอนนะคะ บางท่านนี่โอ้โหนั่งปาดเหงื่อรายวันกันเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงนี้ไม่ได้ทำงานที่สบายอย่างแน่นอนค่ะทำไปแก้ไขไปแต่ข้อดีของคุณก็คือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตาม คุณจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามา นั่นมันก็หมายความว่าคุณจะสามารถแก้ไขกับปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ได้สำเร็จในที่สุดนะคะ ขอให้อดทนนะคะ จบเรื่องของการงานนะมาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้างค่ะ การเงินของคุณในช่วงนี้ถือว่าดีนะคะ ดีจริงๆนะ ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าในบางท่านอาจจะไม่ดีที่สุด แต่จะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ เพราะมีดวงจะได้เงินแบบฟุกๆ จะมีโชคเรื่องการเงินนั่นเองนะคะ เงินที่ไม่คิดว่าจะได้คุณกลับได้นะเช่นมีคนคอยช่วยเหลือเรื่องของการเงินค่ะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ หรือว่าบิดามารดาหรือคนในบ้านเขาช่วยแบ่งเบาภาระเขาให้เงินเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือเงินบางอย่างที่คุณลืมไปแล้ว หรือไม่คิดว่าจะได้ คุณก็กลับจะได้ในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านได้เงินจากงานพิเศษที่คุณรับทำด้วยนะคะ หรือบางท่านก็จะได้จากงานหลักด้วยนะ แต่จะได้ไม่มากนะคะ บางท่านค้าขายได้ลูกค้าแบบงงๆนะ มาได้ไงลูกค้าคนนี้อย่างนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่ามีดวงจะได้เงินทำยังไง มันก็มีเหตุให้ได้อย่างแน่นอน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ มีดวงจะได้เงินจากทรัพย์สินด้วยสำหรับบางท่าน หรือจะได้เงินจากอสังหาของคุณที่มี บางท่านก็ปล่อยเช่าบ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์ก็ว่ากันไปนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้คุณจะสามารถปล่อยเช่าได้ จะมีคนเข้ามาจะมีลูกค้าเข้ามาค่ะ บางท่านได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ว่าข้อนี้มีแต่ไม่มากนะคะ ให้ดูที่พื้นฐานดวงของตัวเองด้วย เพราะว่าไม่ได้มีกันทุกคนอีกต่างหากนะ บางท่านก็เจรจาผ่อนผันหนี้สินสำเร็จ และอาจจะได้เงินพิเศษจากงานที่คุณทำอยู่อย่างที่บอกนะคะ เป็นอันว่าค่ะ ชาวราศีตุลไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม คุณมักจะมีเหตุให้ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง ในวันที่คุณนั้นกำลังจะย่ำแย่ มากหรือน้อยก็แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะว่าการได้เงินของทุกท่านนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนา และขึ้นอยู่กับจุดที่คุณอยู่และงานที่คุณทำด้วย แต่ก็ขอให้คุณรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าการเงินของคุณในช่วงเดือนนี้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมา รายจ่ายมีอย่างแน่นอนค่ะมีดวงจะได้จ่ายเงินแบบด่วนๆนะคะจะมีรายจ่ายแบบด่วนๆเข้ามาเป็นรายจ่ายที่นอกเหนือจากรายจ่ายประจำและรายจ่ายภายในบ้านของคุณบางอย่างจะสูงขึ้นนะคะรายจ่ายจุกจิกค่ะในช่วงเดือนสิงหาคมขอให้มีสติแล้วคุณจะสามารถบริหารเงินได้สำหรับบางท่านนะคะรายจ่ายมีมาตลอดแต่ข้อดีมีรายจ่ายบางอย่างภายในบ้านลดลงด้วยนะมีรายจ่ายออกแต่บางอย่างลดลง นี่ก็ถือว่าเป็นการดีนะคะมีดวงจะหมดเงินไปกับบุคคลภายในบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะเป็นอันว่าขอให้คุณนั้นวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะเตรียมรู้ทางหาเงินเอาไว้บ้างก็จะดีสำหรับบางท่านสรุปนะคะการงานเหนื่อยแต่ว่าจะดีค่ะการเงินก็มีมาเรื่อยๆไม่ถึงขั้นร่ำรวยแต่ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะอยากจะบอกชาวราศีตุลว่าบางท่านนั้นเงินของคุณเข้ามาดีมากๆและในช่วงระยะเวลานี้วางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะอะไรที่ไม่สมควรใช้ก็อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งซื้อเพราะว่ารายจ่ายของคุณนั้นส่วนใหญ่แล้วมีดวงจะหมดเงินไปกับบุคคลภายในบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งจริงๆนะคะเอาใจช่วยนะคะให้คุณมีโชคมีลาภค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ